อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งแล้วนะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ หมั่นล้างมือนะครับ แล้วก็ใส่ผ้าปิดปากกันตลอดนะครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับในช่องนัดเองนะครับอยู่ในรายการแกร็บพาลุยอีกแล้วนะครับผม EP นี้ก็ EP ที่ 5 แล้วนะครับผมทุกคนช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ขับฟู้ดเดลิเวอรี่ในช่วงโควิดนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็อยู่ที่เมืองทองธานีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้ผมออกมาตอนบ่ายนะครับ ประมาณ บ่ายโมง50 นะครับแล้วก็วันนี้ผมน่าจะขับถึงประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับผมสิ่งที่เราควรพกติดตัวไว้นะครับก็จะมีเป็น นี่นะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็เป็นผ้าปิดปากนะครับ แต่ปกติบริษัทเขาก็มีนโยบายให้ใส่ผ้าปิดปากตลอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วยกันเคร่งครัดนิดนึงนะครับเพราะว่าโควิดเริ่มกลับมาระบาดอีกแล้ว ก็จะได้ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้อื่นนะครับผมก็ช่วยๆกันนะครับ ก็ตอนนี้บ่าย 2แล้วนะครับผมมีออเดอร์แรกเด้งเข้ามาแล้วนะครับขอตัวไปรับออเดอร์ที่ 1 ก่อนนะครับส่งเสร็จเดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตอีกทีนะครับผม ครับตอนนี้ก็จบงานตัวแรกไปแล้วนะครับผมส่งที่เลียบคลองประปานะครับ แล้วก็งานตัวนี้ค่ารอบที่หักคอมมิชชั่นแล้วได้ไป49 บาทนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็เกือบถึงแล้วรอบนึงแล้วก็พนักงานโทรกลับมานะครับบอกว่า เขาจัดของให้ไม่ครบนะครับก็ต้องกลับไปเอาอีกรอบนึงแล้วก็มาส่งนะครับก็เลยนานนิดหน่อย ตอนนี้ก็เกือบจะบ่าย 3แล้วนะครับผมก็จะกลับไปรองานตรงเมืองทองธานีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวยังไงผมได้งานตอนไหนผมมาอัปเดตอีกทีนะครับผม รอดูกันครับผม นี่บ่าย 30 นาทีนะครับงานที่2เด้งเข้ามาตอนบ่าย 3นะครับแล้วผมก็กำลังรอรับอาหารนะครับร้านอยู่ในหมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศนะครับผม กำลังรออาหารอยู่นะครับผม เดี๋ยวตอนส่งเสร็จผมกลับมาอัปเดตอีกทีนะครับ ผมกำลังรอลูกค้ามารับอาหารนะครับผมอยู่ตรงแถวงามวงวานนะครับตอนนี้เราหลุดมาไกลแล้วนะครับจบงานนี้เดี๋ยวผมจะปิดระบบก่อนนะครับแล้วจะไปเปิดอีกทีตรงเมืองทองนะครับผม เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับเราก็ส่ง งานที่2เสร็จแล้วนะครับผมนี้ผมได้ ค่ารอบนะครับ52 บาทแล้วก็ได้ทิปมาด้วยนะครับผม47 บาทนะครับก็โชคดีนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่เมืองทองนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ 4:20 แล้วครับเราอยู่ที่เมืองทองแล้วนะครับผมตอนนี้เราเพิ่งได้ไป2งานนะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าถึงทุ่มหนึ่งเราจะได้กี่งานครับ ตอนนี้เราออกมาช่วงบ่ายนะครับ ก็จะงานน้อยๆหน่อย ไม่ได้ออกแต่เช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะออกเช้านะครับผม เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนะครับ เป็น EP หน้า
A few moments later.
นี่ก็ 4:50 นะครับ กับงานที่เพิ่งได้ไป2งานนะครับผม ดูแล้ววันนี้น่าจะร่วงนะครับผม เดี๋ยวยังไงมารอดูต่อไปนะครับ ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ 5:10 แล้วนะครับผม งานยังไม่เด้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดงานแกร็บมาร์ทเสริมนะครับผม แล้วมาดูกันครับว่าจะเด้งไหม หรือว่าระดับผมน้อยก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมเป็น GB เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูกันครับผม ก็ระหว่างที่รองานนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันดีกว่านะครับผมก็ไม่นานมานี้มีประกาศจากแกร็บนะครับ ว่า จะ จำกัดเวลาวิ่งนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดอีกแล้วนะครับ ก็เขาจะจำกัด พวก Grab Food Grab Express Grab Mart อะไรเนี่ย เขาจะให้วิ่งช่วงเวลาตี 5แล้วก็ปิดระบบอีกทีเที่ยงคืนนะครับ ส่วน รับส่งคนหรือว่า Grab Win เนี่ยเขาจะให้วิ่ง 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ผม เห็นเขาประกาศมานะ ประกาศนี้มีผลตั้งแต่ 25 ธันวาคม 2563 ไปถึงวันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับ ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงยังไงต้องรอติดตามทางการแจ้งเตือนนะครับ ครับตอนนี้ 5:20 กับงานที่เพิ่งได้แค่ 2 งานนะครับผม สุดยอดครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กันดีกว่านะครับผมย้ายที่ไปรอที่ใหม่นะครับ ดูว่างานจะเด้งไหม เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับผม
A few moments later.
นี่ผมก็เปลี่ยนที่แล้วนะครับผมมานั่งรองานอยู่อีกฝั่งนะครับ ตรงหน้าเซ็นเลสเตอร์ลองนะครับ ก็จุดนี้อยู่ตรงห้างบีไฮเหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็หลังจากที่เราเปลี่ยนที่มายังไม่ได้นั่งเลยนะครับผม งานที่3เด้งมาแล้วครับผมเป็น แกร็บมาร์ทนะครับ แต่ว่างานตรงนี้ข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ไปรับที่ท็อปนะครับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เดี๋ยวผมไปรับงานก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เซ็นทรัลแล้วนะครับผมตอนนี้ต้องเอากระเป๋าเข้าไปใส่ของด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้ถุง พอดีผมจอดรถด้านหน้าครับมันไกลนะครับผมก็เลยเอากระเป๋าไปง่ายกว่าครับใส่ของ งานนี้ก็ส่งไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนะครับ ตอนส่งเสร็จ เดี๋ยวเราส่งเสร็จนี้เราวนรถกลับไปเมืองทองเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเจอกันครับ
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of
ผมเพิ่งรู้นะครับว่าแกร็บมาร์ทตรงท็อปมาร์เก็ตเขาให้เดินหาของเอง เดี๋ยวผมขอไปหาของก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตใหม่นะครับ
A few moments later.
ผมตอนนี้หาของครบแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้วก็เอาของไปส่งลูกค้ากันครับ ตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะครับผมกำลังรอคิดตังค์อยู่นะครับผม 6:10 กับออเดอร์ที่3ที่เพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งของให้ลูกค้ากันเลยนะครับ ดูแล้ววันนี้น่าจะไม่ถึง5 งานนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาสรุปให้ฟังครับก็เพิ่งจบงานที่3ไปนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะกลับไปรองานที่เมืองทองนะครับผม ก็ผมว่าจะเปิดแค่แกร็บฟู้ดนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นน่าจะขยับเวลานะครับ อาจจะเป็น2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมขอขับรถกลับไปเมืองทองก่อนนะครับผม แล้วเจอกันครับ ผมตอนนี้ผมก็อยู่ในเมืองทองแล้วครับ พอเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็ออเดอร์ที่4แกร็บฟู้ดเด้งเข้ามาเลยนะครับผมก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปรับออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตอีกทีนะครับผม นี่ก็รับออเดอร์มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปส่งกันเลยนะครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเซเว่นตรงปั๊มปตท.เมืองทองนะครับ นี่ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูนะครับ ก็วันนี้เราได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมตั้งแต่บ่าย 2จนถึง1 ทุ่มนะครับ ได้ไปทั้งหมด4งานนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดรวมหักคอมมิชชั่นรวมทิปแล้วนะครับ ได้ไป233 บาทนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขับแกร็บครึ่งวันช่วงโควิดวันแรกนะครับผมแล้วก็ต่อจากนี้ผมจะทำคลิปบ่อยขึ้นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการขับแกร็บในช่วงโควิดนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามรับชมผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากนะครับผมทุกคนอย่าลืมใส่แมสนะครับ เวลาออกไปไหนแล้วก็ถ้าจะดีให้พกเจลล้างมือตลอดนะครับ จะได้ปลอดภัยกับตัวเองนะครับ ถ้าเกิดใครดูแล้วชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะครับผม เดี๋ยว EP หน้าผมจะทำเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะ